ประมาณนี้ผมโจมตีไปเฮ้ยออกไปแล้วนี่หว่าอยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนรีวิวนะครับผมทีมใหม่นะครับผมที่เราได้คิดค้นมานะทุกคนนะและรู้สึกว่ามันเฟี้ยวดีทุกคน อันนี้คือผมได้แบบว่าประดิษฐ์นะครับผมจากการที่เราตีบอสกิลบอสกิจกรรมต่างๆนะครับและประยุกต์ใช้มาเล่นใน arena เว้ยและมันก็เฟี้ยวเว้ยทุกคนและผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราอัพของอะไรต่างๆนานาไปนะครับผมณตอนนี้ต้องพูดไว้เลยว่าเรายังไม่ได้ทดลองเล่นจริงๆเลยครับแต่วันนี้เราจะมาทดลองเรียวๆให้ทุกคนดูเลยละกันนะฮะ <laughs> ก็คือจะผิดพลาดก็ผิดพลาดพร้อมกันอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะทุกคนนะซึ่งทีมนี้นะครับผมขอตั้งชื่อว่าเป็นทีมเคาน์เตอร์ละกันนะครับผมโอเคไหมก็จะมีตัวละครนะครับผมกูหลงนะครับที่จะสะท้อน damage กลับไปได้ด้วยนะครับผมรวมถึงตัวละครจูจูชิงนะครับผมที่จะโจมตีไปกับตัวละครกูหลงได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะครับถ้าจะเอาตู่กูปูออกนะครับผมก็ใส่หมางจิ้นแทนก็ได้เหมือนกันนะทุกคนนะแล้วหรือว่าจะใส่ฮิวอีกสักตัวหนึ่งหรือว่าอาจจะใส่ตัวละครสายเยอะยุอีกสักตัวหนึ่งก็ไม่เลวนะทุกคนนะเล่นได้หมดเลยนะครับผมแต่สำหรับผมนะครับผมตัวละครพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนได้หลายแบบเนาะทุกคนนะแต่ผมขอเล่นแนวนี้ไปก่อนละกันนะฮะโอเคไหมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูเรื่องวงแหวนแล้วก็พรสวรรค์ต่างๆนะครับที่ผมใช้งานแล้วกันนะทุกคนนะว่าเป็นยังไงแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมาดูกลไกของ combo นี้นะกันนะครับผมว่ามันจะมันแค่ไหนละกันนะครับผมมาเริ่มที่ตัวละครตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็คือตัวละครตู่กูโปนะครับผมตัวละครสาย สถานะของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวงแหวนของเรานะครับผมก็จะใส่เป็น 1212 นั่นเองนะครับผมหรือว่างูแมงมุมงูแมงมุมนั่นเองนะครับผมก็จะเล่นเป็นสายสถานะนะครับผมมีทำ damage ต่อเนื่องได้แล้วก็จะมีสถานะ stun ได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เลยเนาะพรสวรรค์ของเขานะครับผมก็จะใส่ไปในด้าน ATK ล้วนๆเลยนะครับผมโอเคไหมเอาพลังโจมตีหน่อยละกันเนาะตัวละครต่อไปนะครับผมใต้มูไปนะครับผมก็จะมาเป็นตัวละครสามารถช่วยเพื่อนโจมตีได้ด้วยนะครับผมและก็จะมียุยุนะครับผมทำให้ late game นะครับไม่จำเป็นต้องกลัวเออหลงเท่าไหร่นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะซึ่งณตอนนี้ผมใส่วงแหวนเป็น 2112 นะครับผมแมงป่องเสือเสือแมงป่องนั่นเองนะครับผมก็จะอย่างที่บอกไปเลยครับผมว่าเราจะเน้นนะครับผมเอาไปช่วยเหลือนะครับผมสำหรับตัวละครใต้มุกไปนะครับผมโอเคไหมแล้วก็จะมีวงแหวนที่จะให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมมีติดสถานะเยาะเย้ยได้นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผม ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะใส่พรสวรรค์เป็น ATK ล้วนๆเลยนะครับผมเอา damage นะทุกคนนะโอเคไหมและต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครสายเป้าเดี่ยวนะครับผมก็คือจู่จู่ชิงนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครที่จะ mark สัญลักษณ์ไว้บนหัวของเพื่อนๆนะทุกคนนะและพอเพื่อนๆโจมตีไปแล้วก็จะออกไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในการเล่น arena นะครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานจริงได้หรือเปล่านะทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมใส่วงแหวนเป็น 2122นั่นเองนะครับผมเป็นด้วงนกด้วงด้วงนั่นเองนะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะครับวงที่2นะครับทุกคนอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นแมงป่องได้นะครับถ้าคนที่เล่นนะครับผมไม่กลัวตัวละครจูชิงโดนล้วงก่อนนะครับผมที่ผมใส่นกเพราะว่าผมจะเอามากันโดนล้วงแล้วทุกคนเนาะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมโอเคไหมและพรสวรรค์ของเขานะครับก็จะใส่เป็น crit damage นะครับเพราะว่าจะเน้นการโจมตีธรรมดาออกไปโจมตีแล้วกันนะครับผมให้ภาวนาติด crit แล้วกันเนาะต่อไปให้ผมตัวละครสายแท้งของเรากันบ้างแล้วกันนะครับผมที่มีชื่อว่าหนิวเกานะครับผมเป็นตัวละครที่สำหรับผมเลยนะครับเอามาแบกรับ damage ช่วยเพื่อนๆครับผมก็จะให้ตัวละครถังซานค้อนตอนเล่นเริ่มแรกอาจจะตีเราไม่เข้าแค่นั้นเลยครับผมตัวละครของมันนะฮะซึ่งแหวนตอนนี้ผมใส่เป็นดอกไม้ล้วนก่อนนะทุกคนนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรมากมายนะครับผมก็เลยยังไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะเนาะ พรสวรรค์นะครับผมก็จะใส่เป็น HP นะครับผมก็เป็นตัวแท้งอะเนาะเราก็ต้องใส่ HP ให้มันอยู่แล้วเนาะตัวละครต่อไปครับผมก็เป็น key หลักเลยก็ได้นะทุกคนนะพอๆกับจูยูชิงเลยนะครับผมก็คือกูหลงนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นสายเคาน์เตอร์ที่ damage แรงมากๆนะครับผมฟาดทีรู้เรื่องขนมเบื้องถ้วยฟูแน่นอนนะครับผมและวงแหวนที่ผมใส่นะครับผมก็จะเป็น 1212นั่นเองครับผมหรือว่าดอกไม้กิเลนดอกไม้กิเลนนั่นเองนะครับผมก็เอามาเคาน์เตอร์ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมซึ่งพรสวรรค์นะครับผมเราก็จะเน้น HP ให้เขายืนได้นานๆนะครับผมซึ่งส่วนตัวสำหรับผมเลยแค่คุณใส่ HP นะครับ damage มันก็แรงอยู่แล้วนะฮะอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะตัวละครต่อไปผมตัวสุดท้ายของเราเนี่ยผมเป็นสาย sup ตัวสุดท้ายนะครับก็คือนิ่งฝึ่งจือนะครับผมหรืออานิ่งของเรานั่นเองนะฮะวงแหวนของเขานะครับก็จะใส่เป็นดอกไม้ดอกไม้กิเลนดอกไม้นะทุกคนนะใส่มาก็เอามาให้ยืนได้นานขึ้นนะครับผมสำหรับเพื่อนๆเรานะครับเพราะเราโดนโจมตีปุ๊บเราก็จะฮิวเลือดกลับมานั่นเองนะครับผมทำให้ตัวละครเพื่อนๆเรายืนได้นานขึ้นนะทุกคนนะและยิ่งไป combo กับนิวเกาอีกก็ดีมากๆเลยละกันเนาะพรสวรรค์นะครับก็จะอัพ2อย่างครับผม HP แล้วก็ speed นั่นเองนะฮะโอเคนี่ก็จะพูดจะจบคลิปอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะครับผมอาจจะเจาะลึกกันนิดนึงละกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยละกันครับผมเจอกันอันที่3หน่อยละกันครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับทีมนี้ก็ขอคนละ subscribe แล้วก็คนละไลค์ละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปละกันนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูซิว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไงฝั่งเราได้เปิดก่อนนะครับผมเราก็ขออนุญาต buff ไปก่อนเลยครับผมสำหรับกูหลงของเรานะครับผมแล้วก็หัวอู่เขาทำการ buff ร้อนแล้วอู่ให้กลับไปเฉินเซียงแล้วก็นิ่งหลง buff speed ขึ้นมาครับผมไปเฉินเซียง buff อีกรอบนึงครับผมเป็นการ buff โร่นะฮะออสการ์เพิ่มลูกไฟก่อนหรือเปล่าโอเคเพิ่มลูกไฟมาถูชิงยิงหน้าไม้มาแล้วก็ยิงสับมาหนึ่งทีโอ้โหแล้วก็ยิงมาอีกรอบนึงแล้วก็ข่วนคืนไปครับผมสำหรับกูหลงของเรานะฮะ เราก็ทำการเพิ่มลูกไฟให้กับตัวละครตู่กูโปไปเลยครับผม buff ไปเลยครับผม buff ไปเลยหัวอูเตะมาครับผมตัดลูกไฟไม่ติดครับผมเป็นแผดเผาแทนแล้วก็ข่วนไปโอ้โหแรงมากแล้วก็วางบ่อไป1ทีนะครับผมสำหรับตัวละครกูโกโปแล้วก็ buff ไป1รอบฮือเบงไคไป1ทีนะครับผมแล้วก็เตรียมมาดาใส่ตัวละคร นิ่งหลงลงไปเลยครับผมให้ติดเยอะๆเรียบร้อยผมติดเยอะๆไปทำให้ combo เขาไม่ติดนะฮะและเราก็ทำการนะครับผม buff หมู่ให้กับตัวละครนะครับผมกูหลงไปเลยครับผม buff ไป1ทีนะครับก็จะมี buff โลกันมาเนี่ยนะครับผมขึ้นมาแล้วนั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้เลยละกันครับผมแล้วเราดูครับผมวิธีการทำงานของเขาครับผม buff มากันก่อนยิงไป1ทีตึบๆเห็นไหมผมกูหลงสับไปนะผมไม่มีอะไรมากมายครับผมโอเคนิ่งหลงสับมาแล้วก็สับขึ้นไป1ทีโอ้โห buff มาอีกรอบนึงครับผม buff มาอีก buff มาข่วนไป1ทีนะครับผม โอเคยิงมากันก่อนไม่มีอะไรมากมายยิงกันมากันก่อนครับผมยิงกันมากันก่อนโอ้โหเตะไม่ติดอีกแล้วเหรอเตะไม่ติดอีกแล้วเหรอ ยิงไปยิงไปโอ้โหยิงแรงผมข่วนไปอีกทีนึงโอเคยังได้อยู่ครับผมยังได้อยู่ข่วนไปโอ้โห ข่วนแรงมากๆครับผมข่วนแรงมากๆเตรียมมาดาไปแล้วผมนี่เนี่ย โอเคจูชิงก็ฆ่าไปแล้วผมไปเชนเซียงนี่เนี่ยเรียบร้อยครับผมเดสมอลหลีไปเป็นที่เรียบร้อยจ้าแล้วข่วนขึ้นไปอีกรอบนึงนะฮะโอ้โห buff หมูให้กับเพื่อนๆผมเป็นการฮิวเลือดนะครับผมแล้วก็น่าจะชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมซึ่งทำไมจูชิงมันไม่ออกไปโจมตีด้วยวะสำหรับไอ้กูหลงเนี่ยแปลกๆแปลกๆวะไม่ผมรู้สึกว่ามันไม่ออกไปโจมตีกับเพื่อนวะทุกคน มีอะไรแปลกๆวะ ข่วนไปหนึ่งทีตามหนึ่งทีครับผมแล้วก็ข่วนไปนี่แน่ทำไมมันออกไปตอนนี้วะทุกคนแล้วไม่ passive มันไม่ออกไปวะ อันนี้ผมไม่เข้าใจวะทุกคนสำหรับจูชิงนะครับ combo ในฝันคือคิดว่ากูหลงจะโจมตีปุ๊บแล้วก็จูชิงจะออกไปด้วยนะครับผมแต่ความจริงคือมันไม่ออกไปวะทำ damage ไปนะครับผมสำหรับตูโกโปทำไป1.8 ล้านนะครับผมรองมาก็เป็นกูหลง500,000นะครับผมไต้ไป120,000นะครับผมจูชิง310,000นะครับผมประมาณนี้เลยมาทุกคนต่อไปเรามาลองกันที่2กันบ้างแล้วกันนะฮะแม่งคิดว่าตัวละครกูหลงนะครับผมจะเหมือนกับตัวละครเฉินหมินเว้ยทุกคนแต่ความจริงแล้วทำไมไม่ออกไปโจมตีด้วยวะอาจจะเป็นเพราะว่าโต้ตอบหรือเปล่าแต่เราลองเอาแค่ตัวละครไต้มู่ไปดูไหมครับผมเพราะว่าไต้มู่ไปก็จะมีช่วยต่อสู้ด้วยเดี๋ยวเราจะลอง mark ให้กับตัวละครไต้มู่ไปดูว่าผมว่าจูชิงจะออกไปโจมตีด้วยหรือเปล่านะครับในขณะที่ไต้มู่ไปออกไปช่วยโจมตีแล้วกันเนาะ สำหรับตัวละครกูหลงก็ fail เป็นที่เรียบร้อยนะเสียดายจริงๆมาจริงๆก็เปิดมาก่อน1ทีนะครับผม โอเคแล้วก็ทำการ buff มาครับผม buff โล่แบ่งเบามาเป็นที่เรียบร้อยนิ่งลงหลงทำการอะไรต่อทำการ buff มาอีกรอบหนึ่งเขาก็มีกูหลงเหมือนกันเหรอเนี่ยบ้าบอจริงทีมสถานะเหมือนกันเลยได้ข่าวข่วนไป1ทีลดการโจมตีโอ้โหต่อยแรงเหมือนกันต่อยข่วนไปอีกทีนึงแล้วข่วนไปคุณขึ้นไป <laughs> มาจริงกระโดดมาตื้ม1ทีครับผมข่วนกลับไปอีกรอบนึงนะฮะ buff มา1ทีปึ๊บโอเคแล้วก็ขออนุญาตโจมตีใส่ตัวละครตู่กระโบธรรมดาไปเลยครับ1ทีครับผมทำให้เป้าหมายนะผมติดสถานะเยอะๆเป็นที่เรียบร้อยผมแล้วก็ทำการเพิ่มโลตาโลกันไปแล้วผม1ทีให้กับไตชมุกไปนะครับผมยิวเลือดมากับเพื่อนๆกันก่อนนะครับ1ทีนะครับผมสดชื่นเลยเดียวเชียวโอเคไหมประมาณนี้ผมโจมตีไปเฮ้ยออกไปแล้วนี่หว่าโอเคออกไป3ตัวเลย <laughs> ออกไป3ตัวเลยทุกคนได้อยู่นะเอาไป3ตัวเลยนะเมื่อกี้นะ เออว่ะกูหลงก็แรงเหมือนกันนะครับผมในการตีธรรมดาของเขานะครับผมเขาก็พึ่งพาได้อยู่แล้วนะแต่กูหลงนะครับในการตีธรรมดาของเขานะครับก็จะไม่เอาจูชิงออกไปนะครับผมอันนี้ก็จะไขข้อสงสัยได้แล้วนะผมสำหรับบางคนนะฮะนี่หลง buff มาก่อนครับผมสำหรับนิ่งฝึงจือผมนิ่งฝึงจือ buff ลูกไฟมาอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็ตีธรรมดาใส่เลี้ยวหลงไปเลยครับผมนี่แน่แล้วก็ข่วนไปอีกรอบนึงโอ้โหสำหรับจูชิง อะไรมันจะแรงขนาดนั้นนะฮะแล้วข่วนใส่นิ่งหลงคืนไปนี่เนี่ยโอ้โหข่วนทีหาย2สยองขวัญหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เต้าไปเอาไปโจมตีด้วยนะผมออกไปช่วยโจมตีแล้วกันนะครับผมทำให้ combo แบบรัวๆเลยครับผมมันมากๆเห็นป่ะจะออกไปช่วยโจมตีอีกแล้วทุกคนแต่ช่วยโจมตีของไต้มู่ไปนะครับทำให้ตัวละคร จูชิงไม่ออกไปด้วยทุกคนเออว่ะทำให้จูชิงไม่ออกไปด้วยนะครับผมแต่ damage เขาก็แรงอยู่นะเพราะว่าทำให้ทีมของเราไล่โจมตีได้หลายตัวมากครับทั้งไต้มู่ไปนะครับผมและรวมถึงจูชิงแล้วก็กูหลงนะครับมีไล่โจมตีทั้ง3ตัวเลยทุกคน damage จะไม่ไปพร้อมกัน3ตัวแต่มันก็เรื่อยๆทุกคนเห็นปะมันก็ออกไปต่อเรื่อยๆนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ เออเห็นปะออกไปข่วนอย่างเงี้ยเห็นปะก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะมันก็ออกไปข่วนบ้างออกไปข่วนบ้างนะครับเห็นปะออกไปนิดนึงออกไปออกไปอะไรประมาณนั้นครับผมใครที่มี mark อยู่ก็จะออกไปช่วยโจมตีเห็นปะก็คือถือว่าได้อยู่นะครับในการโจมตีเนาะเพราะมันออกไปช่วยโจมตีด้วย damage จูชิงมันก็แรงด้วยนะครับผมในการที่ออกไปช่วยเห็นปะเติมไปก็ออกไปนะครับพอจูชิงโจมตีธรรมดาหนึ่งทีเติมไปก็ออกไปด้วยเห็นปะแม่งโคตรเฟี้ยวเออว่ะแม่งมันเหมือนกันเนี่ยแค่คุณ mark แค่2ตัวเนี้ยมันก็เล่น combo ได้นานแล้วอะแค่ mark 2ตัวผมเต้ไปกับตัวละครกูหลงพอเออก็มันเหมือนกันเนี่ย damage นะครับแรงมากๆเลยนะครับ ซึ่งทำ damage ของเต้าไปครับผม 950,000นะครับรองมาก็เป็นจูชิงนะผม870,000นะครับแล้วก็กูหลง 760,000นะครับตูกุปปออีก 501,000นั่นเองนะจ๊ะซึ่ง combo ทีมนี้นะครับผมสำหรับผมนะครับมันก็มันอยู่นะทุกคนนะแต่อาจจะไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้ในหัวนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะออกไปพร้อมกัน3ตัวนะครับผมแต่มันก็จะมีออกบางครั้งแหละทุกคนบางครั้งนะครับผมที่จะออกไปโจมตี3คนนะครับน้อยมากๆแต่บอกไว้เลยนะครับมันไม่ออกไปทุกตาทุกคนเออแม้ตอนแรกผมคิดว่าจะออกไปโจมตีทุกตานะครับผมแต่มันไม่ทุกตาครับผม จูชิงนะครับให้สารลักษณ์กูหลงและกูหลงออกไปโจมตีธรรมดาจูชิงก็ออกไปช่วยบ้างแหละบางทุกคนมันก็จะออกไปช่วยบ้างบางครั้งนะครับผมก็สนุกอยู่นะตัวละครตัวนี้นะครับก็ไม่เลวนะครับผม damage ก็ได้อยู่นะครับผมมันซึ่งสำหรับผมนะครับผมมันก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับผมสำหรับ combo นี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นการลองให้ดูขำๆแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นกันยังไงแล้วกันสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้แล้วกันนะครับผมสำหรับทีมนี้แล้วกันเนาะเพื่อนๆก็สามารถลองไปทำดูกันได้ครับผมสำหรับทีมเคาน์เตอร์แล้วกันนะครับผมก็สนุกมากๆผมสำหรับทีมนี้เลยแล้วคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้เพียงนี้เลยจ้าบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.